โอป้าอะไรอยู่ เดี๋ยวน้องจับให้เดี๋ยวน้องจับให้
เก้า ทำปากจูดิทำปากจู
พิง
ทำปากจู
พิงจู
จูจู แลบลิ้นแลบลิ้น แก พอไม่ต้องแลบแล้วไม่ต้องแลบแล้วยิ้ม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 
ยิ้มดิยิ้ม
โอ้ย
นู่นนู่นนู่น
เอียง ก้าวมองมาทางนี้หน่อยสิลูก นั่งให้ดี
เดี๋ยวพลัดเดี๋ยวตานั่งลง
ก้าวนี่ก็ซนจริงๆเลย
เออซนก้าวซนมากเลย
วันหลังนะซนจะไม่พาไปดูสาวนะ นั่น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 บอกสาวๆบอกสาวๆว่ามัน
เวลาใคร แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่
น้องจะแกล้งเขา
ได้ก็ยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิตกลับมาได้เปล่ากลับมาได้เปล่าเดินดูจึงเดินรีบลงขาดเธอวันนี้ Baby baby แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ก็ยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต
ฟ้าก็อยู่นิ่งๆบอกให้มันนั่งนิ่งๆเดี๋ยวมันจะตก
กลับได้